สาธารณสุขกาญจนบุรีเตือนประชาชนป้องกันโรคในช่วงฤดูหนาวเมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิมเปิดเผยว่าขณะนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวอากาศที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่ายกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคจึงได้ออกประกาศเตือนเรื่องการป้องกันโรคและภัยสุขภาพที่อาจเกิดในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยพุทธศักราช 2566 โดยแบ่งเป็น 4 กลุ่มดังนี้กลุ่มที่ 1 โรคติดต่อระบบทางเดินหายใจเช่นโรคไข้หวัดใหญ่และปอดอักเสบสามารถติดต่อจากการไอจามรดกันหรือสัมผัสสิ่งของที่มีเชื้อหากได้รับเชื้อแล้วจะมีอาการไข้ไอแห้งปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบและเจ็บคอและโรคปอดอักเสบเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสและเชื้อราบางชนิดที่ถุงลมปอดจากการหายใจหรือสัมผัสละอองฝอยจากน้ำมูกน้ำลายที่ปนเปื้อนเชื้อจะมีอาการไข้ไอหายใจหอบเหนื่อยอาการดังกล่าวมักเป็นเฉียบพลันและพบได้ในทุกกลุ่มอายุแต่จะมีอาการรุนแรงในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องและมีโรคประจำตัวสามารถป้องกันได้ด้วยการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในกลุ่มคนจำนวนมากหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นและรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกลุ่มที่ 2 โรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำได้แก่อุจจาระร่วงเฉียบพลันจากเชื้อไวรัสเกิดจากการรับประทานอาหารหรือน้ำที่ไม่สะอาดมีการปนเปื้อนเชื้อโรคจะมีอาการถ่ายเหลวมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไปใน 1 วันอาจมีไข้หรืออาเจียนร่วมด้วยป้องกันได้โดยการดูแลสุขอนามัยดื่มน้ำสะอาดและรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและสะอาดกลุ่มที่ 3 โรคติดต่อที่สำคัญอื่นๆในช่วงฤดูหนาวได้แก่โรคหัดเกิดจากการหายใจเอาละอองอากาศที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสจากการไอจามของผู้ป่วยหรือพูดคุยกันในระยะใกล้อาการจะมีไข้ไอตาแดงและแฉะและมีผื่นขึ้นหลังมีอาการ 3-4 วันปัจจุบันไม่มียารักษาจำเพาะแต่มีวัคซีนที่สามารถป้องกันได้โดยต้องฉีดเข็มแรกตอนอายุ 9-12 เดือนเข็ม 2 ตอนอายุ 1 ปีครึ่งกลุ่มที่ 4 ภัยสุขภาพที่ทำให้เสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องจากภาวะอากาศหนาว ส่วนใหญ่เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเนื่องจากไม่มีเครื่องนุ่งห่มหรือผ้าห่มกันหนาวที่เพียงพอในช่วงฤดูหนาวควรเตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้เพียงพอดูแลร่างกายให้แข็งแรงรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงได้แก่เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวและผู้พิการควรดูแลเป็นพิเศษเนื่องจากกลุ่มดังกล่าวหากป่วยจะมีอาการหนักกว่าคนทั่วไปนอกจากนี้ควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเพราะแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตในช่วงภาวะอากาศหนาวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 การดูแลสุขภาพและป้องกันโรคในช่วงฤดูหนาวควรปฏิบัติดังนี้ 1. รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้เพียงพอและครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำมากๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ตรากตรำทำงานหนักจนเกินไป 2. อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่เข้าไปในที่แออัดโดยเฉพาะช่วงที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ 3. หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มสุราและยาเสพติดต่างๆ เนื่องจากอากาศและยาเสพติดต่างๆ เนื่องจากอาจทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมมีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย 4. หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเป็นไข้หวัดอยู่และไม่ควรใช้ของร่วมกันเช่นผ้าเช็ดหน้าแก้วน้ำจานชามช้อน 5. ล้างมือบ่อยๆ เนื่องจากอาจไปสัมผัสเชื้อโรคที่อยู่ตามสิ่งของต่างๆ เช่นราวบันได ลูกบิดประตูแก้วน้ำเป็นต้น และเผลอไปสัมผัสบริเวณหน้าได้ โดยล้างมือด้วยสบู่ธรรมดา 15-20 วินาที หรือใช้น้ำยาล้างมืออื่นๆ 6. รักษาร่างกายให้อบอุ่นในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงในที่ที่หนาวมากควรสวมหมวกเพื่อลดการถ่ายเทความร้อนออกจากร่างกาย 7. หากเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ควรมีผ้าปิดปากและจมูกเวลาไอจามไม่คลุกคลีกับผู้อื่นและหมั่นล้างมือบ่อยๆ 8. สำหรับปัญหาเรื่องผิวหนังควรรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลาใส่เสื้อผ้าหนาๆไม่ควรอาบน้ำนานในที่หนาวมากและอาบน้ำควรทาโลชั่นหรือน้ำมันทาผิวหลังจากเช็ดตัวหมาดๆในกรณีที่มีปัญหาริมฝีปากแตกควรทาด้วยลิปสติกมันและไม่ควรเลียริมฝีปากบ่อยๆ